เอาสีอะไรก่อนครับ
กับสีกับบ้ายัง
กลับแล้วเอาสีอะไรก่อน
สี แดง
อ่าสีแดงดูที่สีแดงไปทางไหน
ทำไม ทำไมเขาขวดที่มา
เออเขาแกล้งเขาตัวตัวตลกไงเขาก็เลยทำหัวทิ่มอ่ะสีแดงไปทางไหนเดินดิ
แล้วสีดำใช่ไหม
ติ้ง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 ใช่ไหมใช่ไหมผิดเดินใหม่
จริงจริงจริง นิด
สีแดงสีแดงอ่าสีแดงอยู่ตรงนี้ไปเอาสีแดงมาแม่วางไว้ให้
แม่ชี้ไว้
เออแม่ชี้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวจำผิด
เดี๋ยวนิวจำผิดสีแดงอยู่ตรงนี้นะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
มาเล ยอ่าต่อไปสีอะไรครับ
สีเหลือง
อ่าสีเหลืองติ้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 ง
จริงจริงจริง จริงจริงจริง
สีเหลืองอยู่นี่อยู่ข้างบนจำได้หยิบสีเหลืองมาข้างบน สีเหลืองมาข้างบนสีเหลืองอยู่ไหนเอาหาสีเหลืองไม่เจอแล้วตาเซอร์ไปแล้ว <laughs> นี่ตาเซอร์เหรอ <laughs> ตาเซอร์หรือง่วงนอนเนี่ยอ่า
เหนื่อย
อ่าต่อไปสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าไปไหน
ทำไมเขานั่งอ่ะ
สีฟ้าไปไหนสีฟ้าก็เขาเป็นตัวตลกไงสีฟ้าไปไหนติ้งดัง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 อ่าอ่าผิดผิดผิด
ทำไมเขานั่งอ่ะ ติ๊ง ติ๊ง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  ติ๊ง ฮี
ทำไมนิวเดินผิดสีฟ้า
ติ๊ง
ติ้งดัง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 นี่สีฟ้าอยู่ตรงนี้อ่ะแม่จิ้มไว้อย่าลืม
ติ๊ง ไป
สีฟ้ามา อ่าต่อไปสีอะไรครับ
สีส้ม
สีส้มติ้งดัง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 อ่ะเอาเอาตรงไหนสีส้มสีส้มเป็นใกล้สีเหลืองกับสีแดงมาก ต่อไปสีอะไรครับ
สี
เหลือสีม่วงกับสีเขียว
สีเขียว
สีเขียว ติ้งดัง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 ติ้ง <laughs> เขียวอยู่ข้างล่างจำได้
สีม่วงก็อยู่ตรงนี้
ใช่หรือเปล่าไปดูสิสีม่วงอยู่ตรงไหน
ใช่ เราใส่ไฟสลี
นี่ลองเดินที่ถูกไหมสีม่วงดูเดินตรงไหนติ้งดังติ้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 งเก่งมากแต่ข้อสอบกันไหม
ติ๊งตังติ๊งตังติ๊ง ตัง แทนแทนแท
แทนแทนแทน
นลาเลน
ทาลาแลมทาลาแลมทาลาแลม แทนแทนแทน ทาลาแลมทาลาแลมทาลาแลม
แทนสล
ถูกทุกูข้อหรือเปล่านิวทำถูกทุกข้อหรือเปล่า อู้ถูกไหมครับ
อืม
ถูกทุกข้อเลยเก่งไหม
เย้
เก่ง แดงฟ้าเหลืองเขียวแดงฟ้าเหลืองเขียวนี่อะไรหายไป
เขียว
แดงฟ้าเหลืองเขียวนี่อะไรหายไป
เหลือง
แดงฟ้าเหลืองเขียวนี่อะไรหายไป
อืมฟ้า
เก่งมากแดงฟ้าเหลืองเขียวนี่อะไรหายไป
แดง
เก่งไหม
เก่
เก่ง
ง